สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับจะมาแนะนำการบินด้วยเครื่องบิน Cessna ซี สองศูนย์แปด บี Grand Caravan อี เอ็กซ์ ครับ ก็จะมาแนะนำการบินในเส้นทางสั้นๆครับ จากสกลนครไปนครพนม มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มแรกครับ เราก็จะมาจัดการกับเครื่องบินก่อนเนาะ ปิดเอาที่ครอบตัวนี้ออกครับ ที่ครอบฝาหน้าเครื่องก็จะถูกถอดไปด้วย แล้วก็มีตัวปิดปีโต้ทิวเนาะ แล้วก็ไม้ห้ามล้อครับ ช็อคเอาออกไป เสร็จแล้วเราก็ขึ้นเครื่องครับ จะชิปซีก็ได้หรือจะเปิดประตูก็ได้ เข้ามาในเครื่องเรียบร้อย ก็จัดการกับจำนวนผู้โดยสารแล้วก็น้ำมันก่อนครับ ไปที่ Electronic Flight Bag จะเข้าด้านข้างก็ได้นะ ถ้าใครถนัดก็เข้าด้านข้างอย่างนี้ก็ได้ครับ ไปที่ SimBrief Dispatch View เลย ผมสร้าง SimBrief จาก เออไม่ใช่สิ ผมสร้าง Flight Plan จาก SimBrief เข้ามาเรียบร้อยเนาะ เป็นการ Air เจ็ดสองเก้า ครับ บินจาก บี ที ยู ไอ คือสกลนครเนาะ ไป วี ที ยู ดับเบิลยู ครับ นครพนม ระยะทางการบินแค่ สามสิบแปด nautical mile SimBrief ให้บิน สามพันห้าร้อย ฟุตครับ เราก็ Import Route เข้าไปในเครื่องเลย รอสักครู่ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ไปเติมน้ำมัน ขยับหน่อยแล้วกัน เอา SimBrief Panel ขึ้นมาครับ จะได้ดูได้ถนัดนะ ไปที่ Aircraft ครับ Flight Performance Mass and Balance จำนวนที่นั่งโดยปกติก็ แปด คน เจ็ด คน หก คนก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็น มันไม่ได้เป็น เวลาเราขยับอะครับ เนี่ย มันเป็นกิโล เราก็ใช้คูณไปก็ได้ครับ หนึ่งคนหนักสัก เจ็ดสิบ โล เจ็ด หก สี่สิบสอง สี่ร้อยยี่สิบ โลโดยประมาณ แล้วก็ขยับไปครับ อ่ะ สี่ร้อยหนึ่งเก้า ก็ได้ แล้วก็โหลดเข้าไปครับ น้ำมัน SimBrief ให้เป็น สองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโล เราปรับหน่วยก่อนครับ เป็นกิโล แล้วก็เติมเข้าไปครับ จะเอาไปเผื่อก็ได้เนาะ ก็แล้วแต่ เอาไปสัก สี่ร้อย อ่ะ โหลดเข้าไปครับ แล้วก็มาที่ empty เนาะ ดูว่า Center of Gravity หรือ ซี จี มันเป็นสีเขียวหรือเปล่า ถ้ามันไม่เป็นสีเขียวเราก็ปรับตรงนี้ครับ แต่ถ้าสีเขียวแล้วก็กดโหลดเข้าไป เรียบร้อยครับ การเติมน้ำมัน แล้วก็ต่อไปก็มาจัดการกับการ power up เครื่องแล้วก็ start เครื่องยนต์ ผมก็จะมี checklist ให้ตัวหนึ่งครับ เป็น checklist ของการ start up เครื่อง ซี สองศูนย์แปด บี ครับ เราก็ค่อยๆไล่ไปครับ เอา yoke เก็บไปก่อนก็ได้ ถ้ามันเกะกะ ข้อแรกของ SimBrief ครับ Parking Brake Set Parking Brake จะอยู่ตรงหน้าคนขับนี่ครับ ข้างล่าง กดใช้เมาส์คลิกได้ ดึงขึ้นมาก็คือเซตเนาะ เช็คครับ Fuel Tank Selector Fuel Tank Selector จะอยู่บนเหนือศีรษะครับ บิดไปทางนี้ก็คือ on บิดไปทางนี้คือ off เนาะ มีอยู่ถังจะมีถังซ้ายกับถังขวาครับ on both เรียบร้อย เช็คครับ Power Propeller Level ครับ ข้อสาม Propeller Lever ก็คือตัวสีฟ้านี่ครับ Full ก็ดันไปข้างหน้าให้สุด Fuel Condition Cut Off Fuel Condition ก็คือสีแดงนี่ครับ เอาลงมาข้างล่างให้สุดเป็นการตัดน้ำมันเนาะ เช็คครับ Ignition Normal Ignition แล้วก็หันมาดูที่ทางด้านซ้ายครับ Ignition Normal อันนี้เช็คครับ ต่อไปครับ แบตเตอรี่ on แบตเตอรี่ก็คืออันบนนี้ on เลย เบอร์เจ็ด Avionics หนึ่ง on Avionics หนึ่ง สอง ครับ on เบอร์หนึ่งก่อน Seat Belt Sign on Seat Belt ก็ขยับขึ้นไปข้างบนนี้ครับ Seat Belt on No Smoking on ครับ Beacon Light on Fuel Boost Pump กลับมาข้างล่าง Fuel Boost Pump on ครับ แล้วก็เราก็จะ start เครื่อง at gate เลยครับ Propeller Area Clear ก็เช็ค Propeller Area ยกขึ้นดูหน่อยก็ได้ Clear เสร็จแล้วก็มา สตาร์ทเครื่องครับ ก็หันกลับมาที่เดิมครับ ปุ่ม Start Starter อยู่ตรงนี้ครับ ก็ สตาร์ทเลย พอสตาร์ทแล้ว checklist ข้อต่อไปก็ให้เราไป Monitor เอ็น จี ครับ อยู่ตรงหน้าจอ Multi Display ตัวนี้ เอ็น จี มากกว่า สิบสอง เมื่อไหร่ก็ดัน Fuel Lever ครับ ขึ้นไปที่ Idle Low เขาเรียก Low Idle หรือ Idle Low Low Idle นะ แล้วก็เช็ครอบครับ Fuel Flow เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ จี พี เอส Fuel Flow ก็อยู่ตรงนี้ครับ เก้าสิบสอง ใช้ได้แล้ว เช็คครับ เครื่องสตาร์ทเรียบร้อย เพราะฉะนั้นไปที่อันต่อไปครับ Starter off Starter ครับ ดึงกลับมาที่ off Fuel Boost Pump กลับมาที่ normal Avionics สอง on ครับ การสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่เหลือก็มาจัดการเรื่องการตั้งความสูงทิศทางอะไรพวกนี้เนาะ เราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เนี่ย หน้าจอที่เป็น Multi Function Display เนี่ยครับ มันก็มีเส้นทางการบินเรียบร้อย เพราะว่าเราเมื่อกี้เรา Import จาก SimBrief เข้ามา มันก็โชว์ในนี้เลย ส่วนที่เราต้องตั้งต่อไปจริงๆ ไฟมันยังเปิดไม่หมดไม่หมดเนาะ checklist เขาไม่ได้ให้มาเราเปิดเลยครับ Nav on ครับ Strobe on Decock on Cabin on เลย Power Outlet จริงๆ จะเปิดหรือไม่เปิดก็ไม่มีปัญหาเนาะแต่ผมก็ชอบเปิดครับ on Landing Light ยังไม่เปิดหรือจะเปิดเลยก็ได้นะ เครื่องบินเล็กไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอ๋อเสร็จแล้วมาตั้งความสูงครับ ก่อนที่จะตั้งความสูงก็กดเปิด Flight Director ก่อน เปิด Yaw Damper ครับ เอา checklist เก็บไปก่อนเนาะ ไม่ได้เหลืออีกข้อเดียวคือ before take off ครับ fuel condition low ก็ปรับเป็น high idle โอเค มาที่ความสูง ก็มีปุ่มปรับ altitude selector อยู่ตรงนี้ครับ ก็ปรับขึ้นไปเลย เรา initial climb จริงๆเราบินแค่แปดสามพันห้าเนาะ SimBrief ให้เป็น initial climb มาครับ ก็ตั้งไปก่อน สามพันห้า บินขึ้นด้วย vertical speed สัก ห้าร้อย ครับ พอก่อน ส่วนการปรับโหมดเป็น heading หรือ roll ก็ได้ ถ้าเราจะเป็น heading แล้วก็ heading ไป หรือถ้าเราจะเป็นบินด้วย เอฟ เอ็ม เอส เราก็ nav ไม่ได้ ที่ยังไม่ได้เพราะว่า ซี ดี ไอ ครับ หน้าจอตรงนี้มันเป็น localizer อยู่ เราสามารถเปลี่ยนโหมดในโหมด nav โดยกดปุ่ม ซี ดี ไอ ตัวนี้ มันก็จะเปลี่ยนเป็น จี พี เอส ล็อกหนึ่ง ล็อกสอง ก็คือ localizer หนึ่ง localizer สอง นะ เราสามารถตั้งความถี่วิทยุในการทำทางได้สอง สองอันครับ เป็น nav หนึ่ง กับ nav สอง ก็ localizer หนึ่ง ก็คือ nav หนึ่ง localizer สอง ก็คือ nav สอง เนาะ แต่เราจะบินด้วย จี พี เอส เราก็ปรับไปที่ จี พี เอส แบบนี้ครับ แล้วก็ไปลองใหม่ กด nav อืม จี พี เอส เรียบร้อย ความสูงตั้งแล้ว ทิศทางตั้งแล้ว สำหรับปุ่ม heading ครับ เราสามารถกด knob ตรงกลางเพื่อให้ heading bug ตัวนี้ มันกลับมาที่ข้างหน้าได้ คลิกไปเลยครับ ปึ๊บ อ่า แต่มันไม่ซิงค์นะ พอเครื่องบินเลี้ยว เราก็อาจจะต้องมากดเพื่อให้ heading bug ตัวนี้มันวิ่งตาม แล้วก็ต่อไปก็ตั้ง คิว เอ็น เอช ครับ คิว เอ็น เอช สนามบินสกลนคร หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ก็หมุน knob ตัวนี้ครับ เราดูจากสัญลักษณ์นี้เนาะ baro ก็เป็นวงนอกก็คือหมุนวงแหวนตัวนี้ครับ ส่วนข้างในจะเป็นหมุนคอร์ดหรือปรับคอร์ดเนาะ ก็ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ครับ มาดูเรื่องของการปรับหน้าจอ พี เอฟ ดี สักหน่อยหนึ่ง เริ่มจาก Squawk ครับ กด เอ็กซ์ พี ดี อาร์ เนาะ ปึ๊บ ครั้งหนึ่งมันก็จะมาหน้าของการตั้ง Squawk เราถ้าเราจะตั้งโค้ดเราก็กดโค้ดครับ ตอนนี้มันเป็น เจ็ดพัน ผมตั้ง สองพัน สองพัน เรียบร้อย ถ้าเราจะ standby เราก็กด standby ครับ ถ้าเราจะ on เราก็ on เลย ก็แล้วแต่ครับว่าถ้าสมจริงหน่อยก็ standby ก่อน ไป on ตอนจะเข้ารันเวย์ หรือใครขี้เกียจไป on ตอนนู้นก็ on ตอนนี้เลยก็ยังได้ แต่ผม standby ก่อน พี ดี เอฟ Option ครับ ก็จะมีเรื่องของการตั้งลม ตรงนี้มันจะแสดงตรงนี้เนาะ ผมก็จะชอบใช้ Option สาม แต่ท่านอื่นชอบใช้ Option อื่นก็ลองดูครับ มันยังไม่ได้ขยับเนาะ ลมมันก็เลยไม่มา ผมก็ปรับ Option สามไว้อย่างนี้ ส่วน ดี เอ็ม อี ครับ ก็เป็นการแสดงผลของการนำทางด้วย ดี เอ็ม อี เนาะ ตอนนี้เป็น แนบ หนึ่ง อยู่ หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดห้า ไม่มีระยะทาง ก็ปิดไปก่อนก็ได้ Altitude Unit ครับ สำหรับใครที่เป็นนิ้วหรือเป็นเปลี่ยนเป็น เอช พี เอ ก็มากดตรง Altitude Unit ตัวนี้ Standard Baro อันนี้คลิกตอนจะให้เป็น Standard ครับ พี ดี เอฟ Option คลิกอีกทีก็กลับมาเป็น อ่า baro ที่เป็น baro ไม่ใช่ standard อะเนาะ ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่ใช่ standard กับ standard แล้วกันนะ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็พร้อมจะแท็กซี่แล้วครับ อ่ะ ความถี่วิทยุนิดหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง decimal แปด เนาะ หมุนที่ปุ่มคอมตัวนี้ครับ แล้วก็ Active มาทางนี้ คอมก็จะมีคอมหนึ่งคอมสองเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็ใช้คอมหนึ่งแหละ ตรงนี้ตอนนี้เรียบร้อยสำหรับ flight plan ครับ สามารถกดคลิกดูที่ เอฟ พี แอล ตัวนี้ได้ เวลาเราจะ Direct เราก็ใช้หมุน knob ข้างล่างครับ เปลี่ยนไปที่ จุดที่เราจะ Direct ไป แล้วก็กด Direct ตรงนี้เนาะ หมุน มันก็จะขึ้น Waypoint ที่เราจะไปครับ เราก็หมุน knob ข้างล่าง ตัวนอกเนาะมาที่ Activate แล้วก็กด Enter เพื่อ Activate เนาะแต่ถ้าเรายังไม่ทำมันจริงๆ เราก็เก็บมันไปครับ คลิกทิ้งไปก็ได้ ตอนนี้เครื่องพร้อมแท็กซี่แล้วครับ